สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเปิดกรุกระเป๋า Montblanc ทั้งหมดที่ผมมีนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าทุกใบเนี่ยมีความหมายกับชีวิตในแต่ละช่วงเวลามากๆนะครับ แล้วก็การที่เอากระเป๋าทั้งหมดเนี่ยมาถ่ายรวมกันนะก็ทำให้ผมได้เห็นตัวเองว่าเอ๊ะลึกๆเนี่ย Martin Phu น่าจะเป็นคนที่ชอบ Montblanc มากๆพอสมควรนะครับ เพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยก็มีของเขาอยู่หลายชิ้นมากๆ แล้วก็เป็นของที่อยู่ในไลฟ์สไตล์หรือว่าอยู่ในชีวิตจริงๆ แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนานนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตั้งแต่ผมมี Montblanc ที่เป็นชิ้นแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่มีความรู้สึกว่าผมอยากจะปล่อยชิ้นไหนขายเลย ในขณะเดียวกันที่ผมมีแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Hermes นะครับ หรือ Vuitton Gucci Prada นะครับ หรือ Balenciaga หรืออีกสารพัดแบรนด์เนี่ย ผมกลับมีการเทรดขายไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการซื้อมาขายไปอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นปกติของ Martin Phu อยู่แล้วในการที่จะเปลี่ยน feeling ของการใช้กระเป๋านะครับ อย่าง Hermes เนี่ยผมเคยมีกระเป๋ารุ่นหนึ่ง ชื่อว่ารุ่น Victoria นะครับ มีผ้าพันคอมีข้าวของของ Hermes เนี่ยบ้างพอสมควรนะครับในสมัยก่อน ผมก็ตัดสินใจเทรดขายไปหมดนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าฟังก์ชันมันอาจจะไม่ฟิตกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆนะครับ แต่พอมาเป็นของ Montblanc เนี่ยนะครับในซีรีส์ทั้งหมดที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมเนี่ย คือผมมีความรู้สึกว่าทุกใบมัน practical ในการใช้งานจริงๆอะ่ะ โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรได้ดึงความเป็น luxury ออกมาจริงๆ เวลาที่เราพูดถึง luxury นะครับ ผมจะนึกถึงงานเครื่องหนังนะ ผมไม่ได้นึกถึงงาน canvas แต่งาน canvas เนี่ยผมว่ามันเป็นการหา material ใหม่ เพื่อที่จะมาขยับให้อยู่ในวงการ luxury ก็คือเหมือนกับว่าถ้าหนังเครื่องหนังต่างๆ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใน Montblanc เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 หนังที่เด่นก็คือหนัง grain นะครับก็คือเป็นใบนี้ที่เป็นมีความเป็น soft grain ก็จะเป็นลายจุดๆๆนะครับคล้ายๆกับหนังโทโกหรือว่า Clémence ของ Hermes นะครับก็คือเหมือนโทโกเหมือน Clémence แบบนี้ แล้วก็จะมีหนังที่เป็นหนังแบบแข็งๆนะครับเหมือนกับ Epsom หรือว่าหนัง Saffiano ของ Prada ก็จะเป็นใบนี้นะครับที่เป็นคลัชกับใบที่เป็นกระเป๋า briefcase สองใบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหนังที่เป็นหนังแบบแข็งๆนะครับชื่อหนังว่า Sartorial นะครับอันนี้เป็นชื่อหนังของ Montblanc เขา ซึ่งก็จะไปเหมือนกับคล้ายๆกับหนัง Saffiano ของ Prada หรือหนัง Epsom นะครับ แต่จากประสบการณ์อ่ะหลังจากที่ผมรีวิวตัว Card Holder นะครับที่เป็นหนัง Epsom ของ Hermes นะซึ่งได้ชื่อว่าดีที่สุดในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง craftsmanship เรื่อง quality หนัง เรื่อง heritage ของแบรนด์ เรื่อง brand positioning เรื่องราคาเรื่องทุกอย่างแล้วอ่ะผมกลับมองว่าพอมาใช้งานจริงๆอ่ะผมกลับเลือก card holder ของ Montblanc มากกว่า เพราะว่ามีความ practical ในการใช้งานที่มากกว่า ทั้งๆที่ลึกๆแล้วเนี่ยผมเป็น Hermes lover นะเป็นคนที่ชอบแล้วก็ศึกษาเรื่องราวของประวัติของ Hermes เนี่ยมาโดยตลอด และผมก็รู้ว่าในวงการ Hermes คือของจริงที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลก ที่เราจะเขาเรียกว่า respect ได้กับ craftsmanship แล้วก็ heritage หรือเรื่องราวของแบรนด์จริงๆ คือไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบมโนเรื่องราวมาเหมือนแบรนด์อื่นๆ ที่พยายามจะสร้างภาพให้กลายเป็นแบบ super luxury นะครับ แต่ Hermes เนี่ยคือเป็นแบรนด์หนึ่งที่เป็นของจริงมากๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปนานๆอ่ะ วันหนึ่งเราจะ get ครับว่าทำไมมหาเศรษฐีทั่วโลกอ่ะยังไงสุดท้ายก็ต้องไปจบกับ Hermes ก็ต้องซื้อ Birkin ก็ต้องซื้อ Kelly อยู่ดี ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ สมมุติว่าหนังต่างๆ ทั้งหมดเหล่านี้สำหรับผมอ่ะมันคือความเป็น real luxury คือเป็น luxury ที่เป็น luxury จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบนะก็คือว่าถ้าหนังแท้ๆนะฮะที่ต้องเอาชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยแลกมาเพื่อจะเป็นหนัง กับเอาเปรียบเทียบกับเพชรนะเพชรที่ขุดออกมาจากดินที่เป็นเพชรที่เป็นหินแล้วเอามาเจียระไน feeling กระบวนการของการสร้างเพชร1เม็ดน่ะมันก็คือเหมือนกับกระบวนการในการฟอกหนัง fade หนัง แล้วก็เรียกว่ากรรมวิธีในการที่จะทำให้มีหนังที่ดีและสวยเอามาตัดเย็บเป็นกระเป๋า นะครับเพชร1เม็ดก็มาจากหินแล้วก็ไปเจียระไนแล้วก็เข้าตัวเรือน ให้กลายเป็นเครื่องประดับเป็นแหวนเป็นสร้อยคอเป็นต่างหู มันคือความเป็น real luxury อะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเปรียบจากเพชรเป็นคริสตัลที่เราเอาหินดินทรายมาผ่านความร้อนมา burn มาทำทุกอย่าง แล้วก็เอามาเจียเหมือนกัน ให้กลายเป็นลักษณะที่คล้ายกับเพชรหรือเป็นเพชรเทียม หรือเป็นเพชรที่สังเคราะห์ มันก็เหมือนกับผ้า canvas ครับที่ไปเอาผ้ามาชุบน้ำยามาเคลือบเหมือน PVC นะครับแล้วก็เอามาใส่ลาย monogram แล้วก็เอามาทำให้กลายเป็นของ Luxury แล้วก็มีหนัง trim ๆนิดหนึ่งแล้วก็เอามาเล่าเรื่องราว ผมมีความรู้สึกว่า real luxury จริงๆอ่ะสุดท้ายอ่ะมันต้องกลับไปที่ material ของเขาจริงๆ ก็เหมือนกับเพชรแท้ๆกับคริสตัลอ่ะผมว่ายังไงมันก็เทียบกันไม่ได้อ่ะ หนังที่เป็นหนังแท้ๆ ไม่ว่าจะเป็น super brand หรือจะเป็น local brand หรือจะเป็นแบรนด์ระดับกลางๆ มันก็คือหนัง ผ้าใบก็คือผ้าใบ ไนลอนก็คือไนลอน พลาสติกก็คือพลาสติก อะคริลิกก็คืออะคริลิก อันนี้ในมุมมองผมนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลับมาสู่จุดที่เรียกว่าเป็น รากเหง้าของความเป็น Luxury จริงๆอะ price place product promotion อะสุดท้ายมันกลับมาที่ raw material ครับ ก็คือ quality ของหนังอะ ใบนี้อยู่กับผมมานานนะครับ เป็นสมุดจดของผมที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ ก็มีสภาพที่ดีมากทั้งๆที่เขาเป็นหนังจริงๆ ไม่ได้เป็น canvas ด้วย ไม่ได้เป็นไนลอนด้วยนะฮะไม่ได้มีการสังเคราะห์เลย แต่ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าดีเยี่ยมนะครับ การตัดเย็บทุกอย่างก็ถือว่าโอเคมาก และยังมีสภาพที่สวยและดูใหม่ นะครับ ผมเริ่มต้น Montblanc เนี่ยจากปากกานะครับเนี่ยผมจะให้ดูปากกาเขาเนี่ยจะมีตราดาวแบบนี้เป็นดาว6แฉก ซึ่งที่มาที่ไปก็มาจากหิมะที่ตกมาอยู่บนเทือกเขา Montblanc ของผู้ที่ก่อตั้งแบรนด์นะครับนี่ก็เป็นปากกาคู่ใจ ไม่เคยหายไม่เคยให้ใครยืมแล้วก็ใช้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆนะครับตอนที่ซื้อเนี่ยซื้อปากกามาก่อนแล้วก็มาซื้อซองใส่ปากกาเพราะอยากจะรักษาปากกาซองเนี่ย 3,500 บาทจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยต้องตามหาพอสมควรครับเพราะว่าไม่มีสีดำเลยนะครับแล้วก็ปากกาเนี่ยก็ใช้ไปแล้วก็พอเอามาใส่ในซองปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันช่วยถนอมปากกาได้จริง นะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มความหรูหราด้วยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ได้สัมผัสกับเครื่องหนังของเขาแล้วก็ยังมีตาโลโก้ซึ่งเป็น signature ของเขาซึ่งมีเสน่ห์มากๆนะครับ เนี่ยเป็นการ emblem ก็คือ ดูราคาแพงแล้วก็ปลอมแปลงได้ยากนะครับของแท้ยังไงก็คือของแท้ครับเราจะสามารถสัมผัสถึงออร่าและความรู้สึกอะไรบางอย่างได้นะครับก็เลยผมว่าชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นแรกที่เข้าสู่ Montblanc ด้วยปากกา นะตามมาด้วยแบบเครื่องหนังที่เป็นแบบ สมุดจดนะครับ กระเป๋าสตางค์เนี่ยผมมาทีหลังมากๆครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการหากระเป๋าสตางค์ที่ใส่เงินสดได้นะครับใส่เหรียญได้แล้วก็ใส่บัตรได้นะครับเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็มาได้เป็น Montblanc ใบนี้ได้ที่ Emporium มาได้ในช่วงหลังซึ่งพอมันเข้าเซตกันน่ะ ก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ เห็นไหมฮะมันมี Impact มันมีพลังในการดึงดูด ให้ทุกครั้งเวลาที่เราหยิบใช้อ่ะมัน ของที่ดูเรียบๆกลายเป็นของที่ดู มีคอลเลกชันน่ะแล้วทุกครั้งเวลาที่หยิบมาใช้ผมก็รู้สึกว่าสบายตาและมีความสุขแล้วก็ชอบมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนัง sartorial ซึ่งเป็นหนังแข็งๆทั้งหมดเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าแบบใบแรกๆที่ผมมีของ Montblanc นะครับก็จะเป็นกระเป๋าคลัชครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนิดนึง ถ้าผมเคยทำคลิปพูดเอาไว้นานแล้วนะครับแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ถ้าให้เลือกกระเป๋าคลัช1ใบที่เป็น Martin Phu ที่สุด ผมก็ต้องเลือกใบนี้ นะครับแล้วใบนี้เป็นใบที่ผมเคยใช้ทำเรื่องคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบกระเป๋าหรือว่าการเงินของ Martin Phu ตั้งนานมาแล้วนะครับซึ่งใครที่ติดตามในช่องก็ต้องเห็นเป็นอย่างดีนะครับเป็นใบนี้ แล้วก็ให้ดูฟังก์ชันทางด้านในใบนี้ก็เคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับ คือเป็นกระเป๋าที่เป็น structure bag จุของเยอะนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่ผมชอบก็คือว่าเขาสามารถที่จะดึงเอาสายตรงนี้ออกมาได้นะครับ เนี่ยถือไปงานก็ได้ day to night จุของได้จริงนะครับแล้วก็วางตั้งได้ดูสง่างามมากนะฮะเรียบๆโกโก้โชว์คุณภาพของหนังโชว์คุณภาพของการตัดเย็บ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีเยี่ยม เราแทบจะไม่ต้อง downsize อะไรเลยนะฮะสามารถที่จะใส่แบบ ทุกอย่างโทรศัพท์นะฮะกระเป๋าสตางค์ลงไปได้นะครับนี่แล้วก็ปิดล็อกแบบนี้นะฮะสภาพก็ยังสวยงามดูดีเหมือนใหม่นะครับดูผ่านกล้องไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาเป็นใบที่เรียกว่าเป็น briefcase ใบนูนนะครับ briefcase เนี่ยผมก็เคยรีวิวเปรียบเทียบให้ดูกับของ Prada ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น briefcase ที่เป็นหนัง Sartorial เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นใบหนึ่งที่ ไม่เคยคิดจะขายเลยครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยใช้ briefcase ค่อนข้างน้อยแต่ก็จะหยิบมาใช้เพื่อให้กระเป๋าเนี่ยได้โดนกับสภาพอากาศ นะครับก็เป็นใบหนึ่งที่แบบชอบมากเดี๋ยวขอ ไม่รู้ว่าจะหยิบมานี่อาจจะแบบว่าเดี๋ยวกระเป๋ามันจะล้มนะครับเพราะผมใช้กล่องเนี่ยดันตั้งไว้ทางด้านหลังนะฮะก็เป็น briefcase ใบนู้น แล้วก็เป็นใบคลัช เป็นใบนี้นะครับ คลัชใบนี้ทำให้ผมเปิดใจการใช้กระเป๋าหนังที่เป็นหนัง grain มากๆนะครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆแบบหนังโทโกของ Hermes อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจุเยอะนะครับเรียบๆนะครับ ถามว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยอันดับหนึ่งของคลัชเนี่ยผมยังยกให้หลุยส์เวตตองนะ ใบที่เป็น Pochette Voyage ผมว่าใบนั้นเนี่ยคือเป็นที่สุดของคลัชสำหรับผมในเรื่องของการใช้งานนะครับแต่ใบนั้นก็เป็นหนังไม่ใช่เป็นหนังใบนั้นก็เป็น canvas นะฮะมันก็ยังเป็นอะไรที่เป็น canvas อะ แล้วก็มาเป็นใบนี้ที่จะให้อารมณ์ที่มีความเป็น soft casual ก็ได้นะครับแต่งกับ street ก็ไปได้แต่งกับความหรูหราก็ไปได้ที่สำคัญคือใบนี้คือจุเยอะมากนะครับใส่ของได้แบบเต็มที่เต็ม max เลยจะจุกว่าใบหลุยส์เวตตองวันไหนที่ผมต้องมีของเยอะผมว่าใบนี้เนี่ยเอาอยู่ ก็เป็นใบหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้เปิดใจกับหนังที่เป็นหนังแบบเขาเรียกว่าหนัง grain นะครับ จนมาถึงหลังจากช่วงที่ เราผ่านเปิดล็อกดาวน์โควิดนะครับผมก็ได้เป็นใบนี้มานะครับซึ่งเป็นใบที่ดูในเว็บมาแล้วก็ happy มากสำหรับใบนี้นะครับ คือยิ่งใช้ก็ยิ่งชอบ คือ ผมไม่ต้องมานั่ง downsize ของเลยนะฮะของเนี่ยคือใส่ได้จุมากอารมณ์แบบมีความรู้สึกว่าแบบได้สัมผัสกระเป๋า Reporter Bag อะ Reporter จริงๆผมนึกถึงกระเป๋าหลุยส์เวตตองสมัยก่อนนะแต่ว่าพอเขากลับมา redesign ในสไตล์ของ Montblanc เนี่ยผมว่าก็ดูเรียบดูโก้ดูเท่นะครับแล้วก็ใช้ไปได้อีกยาวนานโดยที่ timeless อะเราไม่ต้องมานั่งดูว่าของเหล่านี้มันจะเป็น Spring Summer 2017 18 19 20 มันจะเป็นการ collaborate กับ Stussy collaborate กับดีไซเนอร์คนนู้นคนนี้คนนั้นหรือเป็น limited edition มันเป็นแบบอะไรที่เราบ่งบอกช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เพราะว่าของทุกชิ้นก็มีความเป็น basic นะครับจนมาถึง card holder นะฮะแล้วก็มาถึงพวกพวงกุญแจนะครับเอาไว้สำหรับ styling กระเป๋านะครับแล้วก็มาถึงกระเป๋าใบใหญ่ใบที่เป็นเหมือน Birkin ของ Martin Phu อ่ะใบใหญ่ล่าสุดที่ผมเพิ่งทำรีวิวไป นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยค่อยๆซื้อ เก็บมาเรื่อยๆ โดยที่ผ่านในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเนี่ย ตกหลุมรัก Montblanc เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพอของมาตั้งกองรวมกันนะครับ ผมก็เลยรู้ว่า เฮ้ย pattern ในชีวิตของเราเนี่ยคือจริงๆ เราน่าจะชอบกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนัง นะครับหนึ่งเลยนะเป็นกระเป๋าหนัง 2 คือเป็นสีดำ3คือแบบเรียบโก้นะฮะคือเรียบโก้ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดี ซึ่งผมเนี่ยให้ความสำคัญกับความ practical มากของกระเป๋านะครับว่าซื้อมาปุ๊บเนี่ยผมต้อง feeling ของ Martin Phu กับกระเป๋าเนี่ยต้อง connect เข้าหากันจริงๆ นะครับก็เป็นอะไรที่แบบตัวเองชอบนะครับแล้วสุดท้ายครับมันก็จะเป็นเรื่องของตาโลโก้นะครับ Montblanc เนี่ยเขาจะมีโลโก้อยู่เป็นจุดเล็กๆ เพื่อนๆเห็นไหมเปรียบเสมือนเป็นหิมะ เห็นไหมที่แปะอยู่ในแต่ละจุด ซึ่งจุดเล็กๆ ตรงนี้แหละครับ มันเป็นจุดที่มีเสน่ห์มาก ผมบอกไม่ถูกอะ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบน้อยมากๆ น้อยนิดแต่มหาศาล แล้วก็แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ โดยสิ้นเชิง ในขณะเดียวกันที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยจะต้องมีเป็นชื่อแบรนด์ หรือเป็นโลโก้ที่ดูอลังการนะฮะบาง Versace ก็เป็นเมดูซ่า หรือต้องเป็นแบบ Prada เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย Montblanc เนี่ยเป็นโลโก้ที่แบบเล็กมากนะครับ เนี่ยเหมือนตรงหัวปากกาของเขาอะซึ่งผมว่าเขาฉลาดมากในการที่ดึงเอา symbolic ตรงนี้มาทำเป็นโลโก้นะครับ เพราะว่าเวลาของชิ้นเล็กๆ เอามารวมกันอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็จะเกิดความสวยงาม แล้วก็คนที่ชอบ Montblanc ก็จะ get ว่า อ๋อ นี่คือ Montblanc อย่างแน่นอน เห็นไหมแม้กระทั่งตรงหัวเสืออย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็จะมีตาโลโก้ ซึ่งก็จะมีเล็กกลางใหญ่ แล้วแต่ว่าสัดส่วน ของกระเป๋าใบนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ พอของมาอยู่รวมๆกันแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่าแบบ น่าใช้มากๆนะครับ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ยิ่งใช้แล้วก็ยิ่งมีความรู้สึกหลงรักแบรนด์ Montblanc มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ผมกลับเข้าไปในร้าน แล้วก็ไปดูพวก small leather good แบบนี้นะครับ ผมเนี่ยอยากได้อีกหลายชิ้นมากๆ แล้วผมก็รู้เลยว่าจริงๆ ตัวเองก็เป็นคนที่มี card holder เยอะอยู่แล้ว เป็นคนที่มีข้าวของชิ้นเล็กอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้ว แต่ก็มีความรู้สึกว่ายังอยากได้อีก ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แปลกมากครับ คือจะกึ่งสะสมก็ไม่เชิง เพราะว่าผมเนี่ยชอบซื้อของที่ซื้อมาแล้วได้ใช้จริงด้วย ผมเป็นคนไม่ชอบของขวัญที่เป็นแบบเหมือนตุ๊กตาตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยนะครับ หรือโมเดลอย่างเงี้ย อย่างพวก Bearbrick เนี่ยผมเป็นคนชอบ Bearbrick นะ แต่ไม่เคยมี Bearbrick เลยสักตัว เพราะว่าไม่มีที่จะตั้งของในห้องเนี่ยคือเต็มไปหมดแล้ว เพื่อนๆลองจินตนาการว่าแค่กระเป๋าที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมก็เต็มรอบเตียงเต็มรอบบ้านแล้วอะแล้วผมก็ต้องมีการ trade ขายออกไปจริงๆ เพราะผมไม่มีที่เก็บนะครับ แล้วแค่จะใช้กระเป๋าทุกใบให้ครบเนี่ยบางทีก็ไม่มีโอกาสได้ใช้เลยนะครับ ก็ต้องหยิบเขามาใช้บ้างหรือเอามาผึ่งลม เพื่อให้กระเป๋าเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศนะเพื่อจะดูแลรักษาสภาพหนัง ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีกระเป๋าอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็เรียกว่าชีวิตก็ผ่านประสบการณ์การใช้กระเป๋ามาเยอะมากครับ ก่อนที่จะมาทำช่อง YouTube ช่อง YouTube เนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างนิ่งแล้วนะ คือผ่านความเป็นวัยรุ่น ผ่านความคะนองมาจนถึงวัยทำงาน จนถึงวัยที่แบบผมเตรียมที่จะเข้าสู่วัยเกษียณนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้าวของมันก็อาจจะเลยดูนิ่งๆนะฮะ ดูโตๆนิดนึง ดูแก่ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าในความแก่ตรงนี้ก็มันเป็นการแก่แบบแก่ประสบการณ์นะ ที่เราลองผิดลองถูกมาจนเรารู้ว่าอะไรที่น่าจะเหมาะกับเราจริงๆ อะไรที่น่าจะอยู่กับเราไปอย่างยาวนานนะครับ และสุดท้ายอีกมุมหนึ่งที่คิดว่าทำไมตัวเองถึงชอบ Montblanc นะ เพราะว่าน่าจะมีมุมมองที่คล้ายๆกับตัว Martin Phu ครับ ผมคิดว่าคนที่จะชอบ Martin Phu อ่ะ ก็น่าจะเหมือนคนที่ชอบ Montblanc เนี่ยคือไม่ได้เป็นอะไรที่ดูฉูดฉาด อาจจะไม่ได้ตกหลุมรักในครั้งแรกที่เข้ามาชมคลิป หรือมาดูรีวิวต่างๆ แต่พอดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก็เพลินดี ดูไปดูมาก็ดูมาเป็นร้อยๆคลิปนะฮะ แล้วทุกครั้งเวลาที่ผมไปคุยกับเพื่อนๆที่ติดตามในช่องเนี่ย เวลาที่ผมได้ยินคำว่าคุณจ๊อบ ผมดูคลิปคุณจ๊อบอะทุกคลิปนะ ทุกคลิปจริงๆ และบางคลิปเนี่ยคือเปิดแล้วเปิดอีก เปิดฟัง เปิดแล้วเปิดอีก เปิดฟัง แม้กระทั่งคุณพินิจเองอ่ะยังบอกเลยว่า เปิดฟังคลิปของผมเนี่ยหนึ่งคลิปเนี่ยหลายรอบมากบางคลิป อย่าว่าแต่เพื่อนๆนะครับ ผมเองผมก็เปิดฟังคลิปของตัวเองนะ เวลาทำงานบ้าน อยากจะแบบฟังความคิดของตัวเองว่าเคยรีวิวอะไรไปบ้าง เคยเล่าสู่อะไรกันฟังไปบ้างนะครับ แล้วก็พอฟังไปปุ๊บก็เพลินดีแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะฮะสุดท้ายก็กลับมานั่งฟังงานของตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่บอกได้เสมอเลยก็คือว่าทุกๆงานหรือทุกๆทุกคลิปที่ทำรีวิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมาจากใจ ผมว่าเสน่ห์ของ YouTube มันคือความเรียวอะมันคือความไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนรายการทีวีนะครับ มันทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถจะ connect ด้วยกันกับภาษากับวิธีการเล่าเรื่อง แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ดูไม่ได้ฉูดฉาดมากครับ ก็คือเหมือนเห็นตัวเองในอีกมุมหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นของที่มีคุณภาพดีนะครับ ก็เหมือนกับคอนเทนต์ที่พยายามสร้างว่าอยากจะสร้างคอนเทนต์ที่คุณภาพดี แล้วก็ติดตามกันไปอย่างยาวนาน แล้วก็ทุกๆคอนเทนต์สามารถที่จะกลับมาเปิดฟังกันได้แบบไม่ล้าสมัยนะครับ เนี่ยทั้งหมดก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตัวเองถึงชอบ Montblanc นะครับ ถ้าเปรียบเป็นบุคคลก็คือ ตกหลุมรักไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่ากว่าจะรู้อีกทีหนึ่งก็คือรักไปมากๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันทั้งหมดที่ผมมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย เรียกว่าได้เรียนรู้ตัวเองไปด้วยนะครับ กับการทำช่องก็เติบโตไปด้วยกันทุกวันนะครับ ลองผิดลองถูกดูว่าอะไรตัวเองเหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไร วันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นดีที่สุดสำหรับในวันนี้ วันต่อไปอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย แล้วก็ตามประสบการณ์ของชีวิตก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยผมว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือโซ Martin Phu มากๆครับ เป็นอะไรที่เป็น Martin Phu สุดๆนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อน สวัสดีครับ